ในกล่องของฉันมีลูกบอลหลากสีเยอะมากเลย ดูนั่นสิ ต้องเอามาแปะที่บ้านนะ แต่ยังไงให้ดีที่สุดนะ โอ้ นั่นไงสายรุ้ง สุดยอดไปเลย ฉันต้องลองทำตามเหมือนสายรุ้ง มันต้องออกมาสวยแน่นอน เสร็จแล้วเจ๋งมาก และอะไรอีกนะ ลูกโป่งงั้นมาเป่ากัน โอ้เยี่ยมแขวนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เยี่ยมมากเลย โอ้เกิดอะไรขึ้นนะ แม่จ๋าบ้านของฉัน มันกำลังลอยไปแล้ว ฉันจับแกไว้ไม่ให้ไปไหนหรอก ค่อยอย่างชั่ว ไม่เคยมีบ้านลอยได้มาก่อนเลย ส่วนฉันจะตกแต่งบ้านเหมือนกันด้วยตุ๊กตานุ่มๆหลายๆตัวเลย น่ารักมากด้วย ส่วนฉันตกแต่งด้วยพรมสีชมพู มันนุ่มนิ่ม บ้านของฉันทั้งจะสวยและก็นุ่มไปด้วย ฉันติดมันให้ทั่วได้ที่เย็บกระดาษ เท่านี้ก็เรียบร้อย สวยงาม เอาล่ะ ฉันทำตุ๊กตาเสร็จแล้ว ฉันเพิ่งสร้างบ้านที่น่ารักที่สุดเท่าที่เคยมีมาก่อน มาดูกันว่ามีอะไรอีกนะ โอ้แมว น่ารักจังเลย และยาวอย่างไม่น่าเชื่อ โอ้ว้าวรู้แล้วว่าจะไว้ที่ไหน มันจะเป็นรั้วคอยปกป้องบ้านที่น่ารักของฉัน เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้มาดูบ้านสุดน่ารักและสดใสของฉันไปพร้อมๆกันนะ ส่วนฉันติดพรมสีชมพูเสร็จแล้ว ตรงนี้ต้องเพิ่มอย่างอื่นด้วยสิ โอ้ใช่แล้ว บ้านฉันจะไม่ใช่บ้านธรรมดา แต่จะเป็นบ้านฮักกี้วักกี้ตัวใหญ่ เธอรู้จักไหม เธอคือคิสซี่มิสซี่ สุดที่รักของฉัน เยี่ยมไปเลย พวกเธอบ้านเจ๋งมาก ฉันอยากได้บ้านแบบนี้ให้ตัวเองเลยนะเนี่ย งั้นไปกันต่อเลย เอ้ย อยากมาเยี่ยมฉันไหม งั้นไปกันเลย โอ้ ในนี้ว่างเปล่าจัง เราต้องจัดห้องเป็นสไตล์ของตัวเอง ในรูปเซลฟี่สุดเท่ก็ไม่เลว และฉันยังมีมุมปาลูกดอกด้วย โอ้ยอยากจามอะโอ้โห ลูกบอลเข้ามาอยู่ในจมูกฉันได้ยังไงเนี่ย แต่เป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลย มาเติมลูกบอลให้เต็มห้องกัน โอ้แล้วนี่คืออะไรห่วงบาสเกตบอลเหรอ สุดยอด แขวนไว้ตรงนี้เลย เราสามารถโยนลูกบอลลงห่วงได้แล้ว เป็นไงล่ะ ใช่ ลงเข้าเป๊ะเลย ฉันยังสามารถโยนไปทางนั้นได้ด้วย โอ้ แต่เบี้ยวนิดหน่อย ต้องแบบนี้ ใช่แล้วคะแนนเต็ม โอ้ ฉันมีตู้กับขนมอัตโนมัติด้วย ฉันอยากกินขนมมาก ของอร่อยอยู่นี่แล้ว มันลองกัน ใช่แล้วตอนนี้เป่าลูกโป่งใหญ่ เอาล่ะมาที่บ้านของฉันกัน ในนี้ยังว่างเปล่าและน่าเบื่อมากเราต้องแก้ไขมันฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ฉันชอบเกมเตอร์ติสเพราะงั้นฉันตกแต่งกำแพงในสไตล์ของเกม เยี่ยมไปเลย และฉันต้องการพรมนุ่มๆด้วย อยากเห็นอะไรไหม ของเล่นกลายเป็นพรมสุดเจ๋งได้ และหมีน้อยตัวนี้มีรูปถ่ายของฉันแม่มอบให้ฉันเอง แขวนไว้ตรงนี้ และที่นั่งนุ่มๆที่เราสามารถผ่อนคลายได้ และที่นี่คงจะดีไม่น้อยถ้ามีเครื่อง slot machine สุดโปรดของฉันด้วยมีของเล่นข้างในคอยดูนะจะหยิบอะไรได้ เจ๋ง และฉันไม่สามารถอยู่ในบ้านถ้าไม่มีขนมได้ ตู้เย็นเล็กๆของฉันกับเครื่องดื่มสุดโปรด ฉันกำลังหิวน้ำเลย เอาล่ะมาดื่มกัน เดี๋ยวมานะคิสซี่มิสซี่ฉันต้องตกแต่งภายในบ้านนะ ตรงนี้ต้องมีพรมสีชมพูของโปรดของฉันด้วยแต่มันจะเจ๋งกว่าถ้ามันเป็นพรมลายขวางฉันได้ตัดมันแบบนี้ไง แล้วก็เอามาแปะที่กำแพง เป็นไงล่ะยอดเยี่ยมและที่พื้นเราปูด้วยตัวต่อนุ่มๆวิเศษ รูปถ่ายสุดโปรดของฉันบนผนัง และก็กระจกที่มีไฟเก๋ๆฉันสามารถชื่นชมความงามของตัวเองได้ทุกวันแบบนี้เลย แต่ว่ายังมีบางอย่างขาดหายไป ใช่แล้วเบาะนั่งนุ่มๆ และเครื่องทำป๊อปคอร์นสุดน่ารักพร้อมกับหนังโปรดสักเรื่อง เท่านี้ก็เรียบร้อย เครื่องกดขนมฉันต้องการหมากฝรั่งอีกชิ้น โอ้เยี่ยมเลย ตอนนี้มาเป่าลูกโป่งสุดเจ๋งกัน ใช่แล้ว เราสามารถนั่งกระโดดได้ด้วยนะนี่สาวๆดูลูกบอลยักษ์สุดเจ๋งของฉันสิโซฟีเราต้องทำเหมือนกันนะ ใช่แล้วกระโดดด้วยกันมันจังเลย ใช่ฉันเห็นด้วยมันสนุกจริงๆแต่ว่าเริ่มเหนื่อยแล้วบางทีเล่นอย่างอื่นดีไหม อะไรเธอไม่ชอบเหรอ แต่ว่าฉันก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะ ฉันเหนื่อยนิดหน่อยแต่รู้แล้วว่าต้องทำยังไง อยากรู้จังเลยว่าไมลี่นึกอะไรได้ โอ้โหเธอเปิดร้านขนมหวานของตัวเองงั้นเหรอ โซฟีเอาแตงโมไปสิฉันจะกินเหมือนกันเพราะฉันก็หิวด้วย เธอนี่เจ๋งจริงๆโอ้แน่นอนขอบคุณนะ น้ำแตงโมอร่อยจัง ฉันทำเองเลยนะดีใจจังที่พวกเธอชอบนะ เควนตินแล้วโซฟีไปไหนอะแปลกจังเลยเมื่อกี้ฉันยังเห็นเธออยู่เลยอะ โซฟีเธออยู่ไหนออกมานะ บางทีอาจจะอยู่แถวๆบ้านของเธอก็ได้ หรือว่าอยู่ข้างในกันนะไปเช็คกัน แม่จ๋า วิ่งแล้วฮักกี้วักกี้ผู้ชั่วร้ายมันคงขโมยโซฟีของเราไปแน่ๆเลย วิ่งแล้วเควนตินเดี๋ยวก่อนนะ
I'm a rock
ควิน ตินเหมือนมันสนใจบ้านของฉันกับคิสซี่มิสซี่อยู่นะ โอ้ยมันไม่เห็น
Invasions, it was a good night. Take the
ต้องแกล้งเป็นของเล่นนะอย่าขยับ โอ้หายใจได้แล้ววิ่งกันเถอะ เควินตินเธอเป็นเพื่อนที่ดีนะตอนนี้เราถูกมันกินแล้วอะไม่ไม่อย่ากินฉัน เดี๋ยวก่อนนะ รองเท้าเหมือนของโซฟีเลยหรือว่าอาจจะเป็นโซฟี ฉันจะเปิดโปงเธอเดี๋ยวนี้ โอ๊ย โอ้ทำลายความสนุกหมดเลยอะ ใช่แล้วมันตลกมากเลย โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆเหมือนกัน งั้นเราไปเที่ยวกันไหม ที่บ้านของฉันเข้าไปเลยเราจะบินกันแล้ว พร้อมแล้ว โอ้โหพวกเราอยู่สูงแค่ไหนเนี่ย ฉันเห็นบ้านของพวกเธอจากตรงนี้ด้วย ว้าววันนี้เรามี challenge ทำอาหารครั้งใหม่กับเวนส์เดย์ และมาดูกันว่าหนูน้อยลินซี่อยากกินอะไร มันคือเค้กเจ๋งไปเลย ใช่แล้วฉันพร้อมเสมอตอนนี้มาตัดหน้าเค้กออกจากแป้งกัน ฉันคิดว่าลินซี่ต้องชอบมันแน่นอน มันทั้งน่ากลัวและก็มืดมน ฉันยังชอบเลยแค่เอาส่วนที่ไม่ต้องการออก และจากนั้นก็ใส่ฟันแหลมคมเหมือนใบมีด ติงเอาพายมาให้ฉัน ได้เวลาวางแป้งมอนสเตอร์ด้านบนแล้ว และจากนั้นติงไปไกลๆได้ฉันต้องอบพายนะถ้าไม่อยากโดนช็อตนะ เอาล่ะด้วยกระแสไฟเล็กน้อยก็มาอบกันเลย โอ้ใช่แรงดีมาก ได้ผล วิธีนี้ดีกว่าเตาอบสิ่งนั้นเนี่ย โอ้น่ากลัวจังแต่ว่าฉันไม่สนใจดีกว่าฉันทำอะไรที่ปลอดภัยนะฉันต้องการมาร์ชเมลโล่นุ่มๆใช่แล้วมาสร้างพีระมิดกัน จากมาร์ชเมลโล่ ดูนี่สิสุดท้ายเสร็จแล้วแล้วจากนั้นก็ใส่น้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไป เยอะๆเลย โอ้เจ๋งอะ ปักธงด้วยนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วชอบเค้กของฉันไหมล่ะ ฉันว่ามันวิเศษมาก นั่นไม่ใช่เค้กด้วยซ้ำตอนนี้ฉันแสดงเค้กจริงๆให้เธอดูฉันต้องการตุ๊กตา นี่ไงมันน่ารักมาก เสียบลงไปตรงกลางเค้ก และจากนั้นก็เพิ่มครีมกัน เอ้ยตุ๊กตาของฉันไปไหนอะ ติงแกเอาตุ๊กตาของฉันไปเดทเหรอ แบบนี้ไม่ได้นะคืนมันเลย ออกไปหาเวนส์เดย์ซะอย่ามารบกวนฉัน ฉันถึงไหนแล้วเนี่ย จริงด้วยเสียบตุ๊กตา ทาครีมที่เค้ก ฉันจะทำชุดสวยๆให้ตุ๊กตา แบบนี้มันไม่เหมือนใครแน่ และก็กินได้อร่อยด้วย และจากนั้นทำให้ครีมเสมอกันแล้วก็ใส่พลาสติกลงไป และข้างบนแล้วก็เทน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่หวานๆลงไปด้วย โอ้ใช่มันดูน่าประทับใจมาก และเพิ่มความแวววาวสักหน่อย สวยงาม และจากนั้นก็ยกมันขึ้นมาได้ ใช่ทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันต้องการ ตอนนี้เราก็สามารถเสิร์ฟเค้กให้หนูน้อยเลนซี่ได้แล้ว ทุกคนชอบไหมล่ะ ฉันต้องชนะแน่นอน ว้าวนั่นมันเจ๋งอะ โอ้เค้กตุ๊กตาน่ารักจังเลย หนูชอบ โอ้แล้วนี่คืออะไรอะ โอ้โห นี่คือพีระมิดมัชเมลโล่ เจ๋งสุดๆ ต้องลองสักก่อน น่ากินมากๆ มัชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลต อร่อยจังเลย นี่มันวิเศษจริงๆ และตอนนี้ก็ถึงตาของพายแล้ว มันมีรอยยิ้มที่น่ากลัว หนูก็ทำได้เหมือนกันนะ มอนสเตอร์อร่อยจังอะ แล้วอะไรต่อ โอ้ เค้กตุ๊กตา โอ้โห ข้างในเป็นสายรุ้งด้วย และรสชาติก็อร่อยสุดๆ หนูอยากกินให้หมดเลยหยุดไม่ได้แล้ว อยากกินมากกว่านี้ และตุ๊กตาก็น่ารักด้วย เชฟผู้ชนะ ยินดีด้วย ฉันรู้อยู่แล้วว่าเค้กตุ๊กตาของฉันต้องชนะใจลินซี่ได้ โอ้หมวกของฉันไปไหนอะ เอาล่ะ หนูใกล้วาดรูปเสร็จแล้ว และครั้งนี้หนูอยากกินพาสต้า อะไรนะ พาสต้าเหรอ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ติง แกทำพาสต้าได้ใช่ไหม หนูน้อยลินซี่อยากกินพาสต้า ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ฉันมีแป้งสำหรับพาสต้าที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็มาทำกันเลย เอ้ย ฉันขว้างแรงเกินไปอะ ใช่ไหมเวนส์เดย์ ตอนนี้ฉันมีแป้งเต็มหูเลย ติงทำความสะอาดเร็วเข้า ขอโทษนะเวนส์เดย์ ตอนนี้ฉันจะทำพาสต้าดีกว่า ด้วย gadget สำหรับทำครัวเนอะ ใส่ลงไปในนี้ แล้วก็เปิดเครื่องเท่านั้น และรออีกนิดหน่อย เส้นพาสต้าก็จะออกมาจากเครื่องเอง มันง่ายมากเลย จากนั้นก็มาต้มเส้นในน้ำเดือดๆและก็ตักใส่จาน และต่อไปก็เอาไข่ต้มมา เธอรู้ไหมว่าฉันทำอะไรได้อีก นี่คือเคล็ดลับของฉันที่อาจารย์สอนฉันมาเอง เป็นไงล่ะดูมันเจ๋งมากเลย มันคือเคล็ดลับที่ไม่เหมือนใคร ตอนนี้ก็ได้เวลาตัด โวล่าไข่ทั้งหมดถูกตัดหมดแล้ว ลงไปบนพาสต้าที่สวยงาม จานของฉันพร้อมแล้วล่ะ นั่นมันเจ๋งมากเลย ใช่ เอาล่ะติง มาเริ่มทำอาหารกันดีกว่านะ ใช่แล้ว ฉันต้องการบะหมี่ทำไมต้องทำพาสต้าด้วยล่ะ ฉันมีเส้นเยลลี่สำเร็จรูปนะ ใส่ลงไปในจานที่มีลูกตาด้วย มันคือเยลลี่ที่มีข้างในเป็นไส้ที่อร่อยมากๆ และตอนนี้ก็มาเจาะรู มันคือแยมแสนอร่อย โคลอี้ร้องทำไม มันก็แค่แยมนะ เอาล่ะจากนั้นก็เสียบเส้นเข้าไป เอามาประกอบกัน เพื่อให้จานของฉันไม่เพียงแค่อร่อยเท่านั้น แต่ยังสวยงามจนน่าขนลุก อยากกินไหมโคลอี้ เธอนี่ตลกจังเลย วางไว้ในจาน และก็สามารถเสิร์ฟได้ อาหารของเวนส์เดย์ดูน่าขนลุกรู้สึกกลัวจัง ฉันทำอะไรที่น่ารักแล้วก็น่ากินกว่านั้นอีกนะ โอ้ใช่มาเริ่มกันจากเยลลี่หมี ใส่ลงไปในน้ำเจ้าหมีตัวน้อยแล้วก็รอ แล้วเวลาตอนนี้มันตัวเบ้อเริ่มเลยดูสิ จากนั้นก็เพิ่มริบบิ้นสีรุ้ง พันให้สวยงามเหมือนผ้าพันคอ และก็ใส่หมวกด้วยนะ โอ้น่ารักจังเลย อยากกินเองเลยนะเนี่ย เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วมันก็มาเสิร์ฟให้หนูน้อยลินซี่กันเลย ว้าวหมีตัวนี้มหึมามากเลย เออแล้วเวนส์เดย์ทำอะไรมาเนี่ย โอ้งั้นมาลองของเชฟก่อนดีกว่า มันดูเหมือนพาสต้าธรรมดา ดูก็ไม่แปลกดีนะ รสชาติก็งานๆนะ ไปกันที่จานต่อไป ฮะดวงตาคู่นี้มากับหนูไหม งั้นมาลองกัน โอ้ เยลลี่สปาเกตตี้แล้วก็เยลลี่ลูกตา อร่อยจังเลย หนูชอบมันมากกว่าของเชฟอีกนะ ใช่แล้ว อร่อยจังเลย และจานนี้ก็มันคือเส้นสายรุ้งมาลองกันก่อน ดูสิมันยาวมากด้วย และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยาย แล้วต่อไปก็ได้เวลาของเจ้าหมีน้อย สุดยอดโคลอี้ชนะ ฉันเหรอ เย้ ฉันชนะแล้ว ออกไปไกลๆจากฉัน ทุกคนพร้อมจะเห็นรูปสายวิเศษของหนูหรือยัง ดูนี่นะ หนูอยากกินขนมสายไหม เอาล่ะดูเหมือนทุกคนพร้อมแล้ว งั้นก็ไปกันเลย ฉันเกลียดสายไหมอะ เอาล่ะ ต้องทำอะไรสักอย่าง เอาใยแมงมุมจากเพดานมาแล้วก็เรียบร้อย เป็นไงทุกคนชอบไหม ไม่เอานะมันดูน่าอร่อยจะตายไป เฮ้อดูเหมือนคู่แข่งของฉันจะไม่สามารถแข่งได้แล้ว งั้นกินเองก็ได้